สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับปรึกษาปัญหาข้อกฎหมายโทรตามหมายเลขโทรศัพท์ตามที่ปรากฏเลยนะครับหรือจะสอบถามทางไลน์ทางเฟซทาง YouTube ก็ย่อมทำได้นะครับส่งภาพถ่ายส่งเอกสารส่งหลักฐานกันมาได้นะครับจะอยู่ต่างประเทศอยู่ในประเทศไทยดูตอนเช้าดูตอนมืดดูย้อนหลังเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธในช่องค้นหานะครับก็จะพบเจอข้อกฎหมายที่ทนายยุทธได้พูดคุยกันในครั้งก่อนๆนะครับวันนี้มาถึงตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบหกวันนี้ก็คือหญิงคบหาชายชู้ชายฟ้องอะไรได้บ้างหญิงคบหาชายชู้ชายฟ้องอะไรได้บ้างซึ่งเนื่องจากแฟนคลับได้ขอเอ่อเรียกร้องนะครับว่าให้พูดเรื่องหญิงชู้ที่คบหากับผู้ชายคนอื่นบ้างนะครับแน่นอนครับหากหญิงชู้คบหากับผู้ชายคนอื่นชายเรามีสิทธิที่จะฟ้องหนึ่งฟ้องหย่านะครับสองถ้าอยากจะฟ้องชู้เรียกค่าเสียหายหรือค่าทดแทนก็ย่อมทำได้ด้วยกันเช่นกันนะครับ สามนะครับถ้าหญิงทิ้งบุตรไปฟ้องเพิกถอนอำนาจปกครองบุตรได้ขอให้ชายเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองบุตรแต่เพียงฝ่ายเดียวนะครับ แล้วก็สี่ชายฟ้องค่าเลี้ยงดูบุตรหญิงได้ด้วยเช่นกันนะครับไม่ใช่แต่เพียงว่าหญิงฟ้องค่าเลี้ยงดูบุตรชายเพราะ หากศาลจะต้องถอนอำนาจปกครองบุตรจริงๆนะครับชายก็มีสิทธิที่จะฟ้องถอนอำนาจปกครองบุตรของหญิงและเรียกค่าเลี้ยงดูได้เพราะชายเป็นฝ่ายอุปการะเลี้ยงดูบุตรแต่เพียงฝ่ายเดียวนั่นเองนะครับจะจบเลยหรือยังครับวันนี้ก็ยังไม่จบนะครับก็จะพูดในเรื่องเอาสักตัวอย่างหนึ่งนะครับสมมุติว่ามีนะครับผู้หญิงเนี่ยเขา มีพฤติกรรมที่นอกใจ ผู้ชายนะครับอย่างเช่นอะไรอย่างเช่น เขามักที่จะ ติดต่อเล่นเฟซนะครับเล่นไลน์นะครับสามีไปทำงานภรรยาเป็นแม่บ้านอะไรเงี้ยเราก็จะเจอกันหลายครั้งนะครับ หรือว่าเขาชอบไปขายของออนไลน์อะไรเงี้ยแล้วเขาพบติดต่อกับลูกค้า แล้ววันใดวันหนึ่งเขามีพฤติกรรมแปลกๆนะครับว่าเอ้ยไปเล่นแชทคุยแชทมันไม่ใช่ขายของอะไรแค่นะหรือว่าบางบางครั้งนะครับออกไปนอกบ้านนะครับไปนอนค้างคืนที่อื่นซึ่งโดยปกติไม่เคยนอนค้างคืนกับที่ใครมาก่อนเลยนะครับอันนี้ก็ ให้ท่านผู้ชายสามีทุกท่านเนี่ยระวังไว้นะครับว่ากรณีอย่างนี้ก็อาจจะเกิดกับเหตุการณ์ของท่านได้นะครับ ซึ่งเป็นข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกันจริงๆหรือที่เจอกันบ่อยๆก็คือตัวท่านเองซึ่งเป็นผู้ชายเนี่ยก็ไปคบหากับตัวผู้หญิงคนใหม่แล้ว ตัวภรรยาของท่านเนี่ยก็ได้คบหากับชายชู้เช่นกันอย่างนี้ก็เรียกว่าผิดทั้งคู่ถูกไหมครับแน่นอนเขาก็ต้องมีใหม่และเมื่อเรายังมีใหม่ได้เขาก็ต้องมีใหม่นะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราเลิกไปแล้วแล้วเขาไม่เลิกก็อันนี้แล้วก็แล้วแต่ข้อเท็จจริงว่าใครจะได้เปรียบกว่ากันในด้านของพยานหลักฐานนะครับอันนี้ก็จบในตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับเรื่องหญิงคบหาชายชู้ชายฟ้องอะไรได้บ้างนะครับอย่าลืมยังมีอีกข้อหนึ่งก็คือฟ้องเรื่องสินสมรสนะครับสินสมรสคืออะไรสินสมรสก็คือทรัพย์สินที่ได้มาหลังจดทะเบียนสมรสทั้งหมดถ้าเป็นมรดกไม่ใช่สินสมรสเพราะได้รับมรดกมาแม้หลังสมรสนะครับ หรือเป็นเงินที่มีก่อน สมรสและเอาไปซื้อหลังสมรสอย่างนี้ก็ไม่ใช่สินสมรสเป็นต้นนะครับ ก็จบในตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก นะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ